สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ ฟุตบอล บี วาย ดี ซี ไฟว์ ลีกสอง ครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงนะครับ รายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมครับว่าวันนี้เนี่ยฝั่งเจ้าถิ่นชัยนาทแล้วก็ทีมเยือนอย่างปัตตานีนะครับ ส่งผู้เล่นคนใดลงสนามกันบ้างครับ ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ วันนี้ประตูเป็นทัศพิชาอักษรศรีนะครับ แล้วก็มีผู้เล่นอย่างหมายเลขแปดกิตพจน์คนกล้านะครับ หมายเลขสิบเอ็ดธนโชติซ้อนศรีประตูเป็นอิทธิกรการสร้างนะครับ แล้วก็มีหมายเลขเจ็ดอดิเทพชัยศรีอนันต์ครับ หมายเลขแปดชูคิดวรรณประเภา
ครึ่งแรกปัตตานีจะเขี่ยก่อนครับอยู่ในชุดสีแดงบุกจากขวาไปซ้าย ส่วนทางฝั่งของชัยนาทนะครับอยู่ในชุดสีเขียวกางเกงสีดำครับบุกจากซ้ายไปขวา เลนสั้นๆครับ อิทธิกร อนุวาอนุวาโอ้โหโดนปั๊มจังหวะนี้ไม่ฟาวนะครับ อามาดิโดคืนกลับหลังแล้วยิงไกลครับทัสซีเดะยังไปตรงตัวอิทธิกรบอลกลับมาแล้วได้สวนครับอนุวัฒน์อนุวัฒน์ลุยขึ้นมามาคนเดียวครับมาร่อนเอาอยู่หรือเปล่าอนุวัฒน์เร็วกว่าโอ้โหแต่จังหวะสุดท้ายเหมือนจับยาวไปแล้วล้มไปทั้งคู่ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรนะครับก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่าจะยังไง
นี่ครับช้ากว่าครับแล้วดูเท้าของมารอนนี่แหละครับ
โอ้โห
ไปสะกิดใส่อนุวัฒน์นิดนึงนะครับ
แม่แล้วถ้าเป็นใบแดงเนี่ยนอกจากเกมนี้จะเหลือสิบคนเกมหน้าก็ลงไม่ได้ด้วยนะครับเอาละครับผู้ตัดสินออกมาแล้ว
ครับ
โอ้โห
ให้ฟาวล์โอ้โห
ควักมาครับใบแดงของมารอนดาซินวาเหลือสิบคนครับปัตตานี
คืออย่างที่เรียนให้ทราบเลยครับถ้าฟาวล์เนี่ยแดงแน่นอนครับเพราะว่าเป็นตัวสุดท้ายครับ โอ้แล้ว ตามภาพนี่ก็เถียงไม่ออกเลยครับนี่ครับเจ้าตัวย้อน
น่าจะเป็นปิยพงศ์ปิยพงศ์ป่านลูกนี้แล้วก็ชนคานตัวซ้ำไม่มีครับอนุวาหม่งไปได้ที่อนุวัฒน์อนุวัฒน์มาอีกแล้วครับลากลุยแหวกกลางแหวกสองแหวกสามมาอามารินโดคืนมาแล้วทัสซีเดยิงไกลติดอิทธิกร บอลอยู่ที่คูรักโปยังไม่พ้นอันตรายครับ วรากรมาที่คูรักโปโอ้โหตอนนี้โหมหนักเลยครับชัยนาทวรากร วรากรยิงลูกนี้โอ้โหปัดได้ครับอิทธิกร อนุวัฒน์ล้มไปคราวนี้ได้ฟาวล์แล้วครับแล้วห้านาทีนี่ครบแล้วพุทธศิลป์ ไม่ทดเพิ่มแล้วครับปลดเป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งแรก
แก้เกมของฝั่งทีมเยือนครับ มิดฟิลด์หนึ่งคนกองหน้าหนึ่งคนจะเป็นอย่างไรครับ
เปิดหนุนมาอีกทีหนึ่งลูกนี้แล้วโดนหม่งไปโดนยิงสวนลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหสคารุนี่ แล้วเอกชัยสำเรติดเครื่องจะสวนกลับโดนเบรกเอาไว้ก่อนครับ
อ้าววรากรเหลืองไปแล้วนะครับโอ้โห
โอ้โห
แบบนี้ไม่มีข้ออ้างแล้วครับไปตัดเกมกลางสนามแบบนี้ครับ สองเลยครับ โอ้โหกลายเป็น ผู้เล่นได้เปรียบแล้วยังไม่นำแล้วตอนนี้สิบคนเท่ากันแหละครับ
ลากจี้เข้าไปแล้วมาที่ทัสซีเดะ ทัสซีเดะยกมาเสาไกลอามารินโดล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงยังติดเซฟแล้วเคลียร์ทิ้งออกไปก่อน
โอ้โห
ทุ่มมาแล้ว คาร์ลอสเตโต้ถึงก่อนเปิดมาติดครับยังได้อยู่แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับธีรพักษ์เมืองนาครับปัตตานีขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โหนาทีบาปของแท้ครับนาทีที่เก้าสิบครับดูจังหวะทุ่มมาแล้วดูแกกระดกเสร็จวิ่งไปเล่นเองครับโอ้โห สุดๆครับแล้วปาดมาเนี่ยครับย้อนหลังเจนพบแต่ว่าตวัดกลับมาโอ้โหแล้วเป็น สองตัวสำรองครับเจนพบกับธีรพักษ์ครับ เจนพบแย่กลับมาครับ
โอ้ นี่ครับ แล้วประตูมาช่วงท้ายเกมอีกแล้วครับปัตตานีไทม์เลยครับ ดูฮะ จังหวะนี้จ่ายติดแล้วแต่ต้องชมครับเจนพบจิ้มมาให้กับธีรพักษ์เปิงนา โอ้โหจบเก้าสิบนาทีครับ ปัตตานี เอฟ ซี ครับบุกมาชนะชัยนาทฮอร์นบิลได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์